โรงเรียนบ้านบ่อร้างผลานิวรรต ร่วมกับ เทศบาลตำบลบงใต้ จัดทำโครงการ พัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน เพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออก
โอ๊ยปวดหัวจัง ปวดข้อจังเลย
ยุงลายเป็นพาหะนำโรคร้าย โรคไข้เลือดออก โรคติดเชื้อไวรัสซิก้า โรคไข้ปวดข้อยุงลาย ถึงกำจัดด้วยวิธีการฉีดพ่น
ก็เกิดขึ้นใหม่ได้ ให้ใครมา
แบบนี้ต้องกำจัดลูกน้ำตัดวงจรยุงลาย ภาครัฐ ชุมชน ประชาชนต้องร่วมมือกัน ใช้มาตรการ สามเก็บป้องกันสามโรค เก็บบ้านให้ปลอดโปร่ง เก็บขยะเศษภาชนะไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ เก็บน้ำปิดให้มิดชิด ปิดฝาเทน้ำทิ้ง ทำต่อเนื่องทุกสัปดาห์ เพื่อตัดวงจรระบาด ไข้เลือดออกจะสิ้นฤทธิ์ถ้าประชารัฐร่วมใจพิชิตลูกน้ำ โหลดแอปพลิเคชันพิชิตลูกน้ำยุงลาย ใช้เป็นตัวช่วยกำจัดลูกน้ำยุงลาย หยุดลูกน้ำยุงลาย เริ่มได้ที่บ้านคุณ
ยุงลายยุงร้ายยุงลาย ยุงลายยุงร้ายยุงลายมีโอกาสตายถ้าเป็นไข้เลือดออกถ้ายุงมันกัดร้ายชะมัดขอบอกโรคไข้เลือดออกมันอันตรายอันตรายบางคนบอกไม่รู้ไม่ชี้ไม่ดูให้ดีแหล่งเพาะพันธุ์มัน ยุงลายมันชอบที่มืดขยะหมักหมมมีเป็นร้อยเป็นพัน กระป๋องกระแป๋งมีน้ำแค่พื้นมันก็ยังฟื้นตัวดำเป็นมัน อย่าวางใจทุกที่ทุกบ้านเรามาช่วยกันกำจัดยุงลายยุงลายยุงร้ายยุงลายยุงลายยุงร้ายยุงลายมีโอกาสตายถ้าเป็นไข้เลือดออกถ้ายุงมันกัดร้ายชะมัดขอบอกโรคไข้เลือดออกมันอันตรายอันตราย หลายคนมักลืมห้องพระขอบอกนะจ๊ะแอบมียุงได้หลังตู้เย็นเป็นที่ซ่องสุมพวกมันจะรุมวางไข่ง่ายได้น้ำในกระถางดังนั้นพวกยุงมันชอบไปวางไข่ ดูแลกันหน่อยอย่าปล่อยเว้นว่างโอกาสตายส งจังถ้าเป็นไข้เลือดออกทุกวันศุกร์ตั้งกติกาเอาไว้ว่าจะใส่ใจตรวจดูทุกครา ปิดเปลี่ยนปล่อยเป็นนิสัยขัดภาชนะไว้ที่ยุงวางไข่มา เก็บบ้านเรือนให้สะอาดสะอ้านส่วนเก็บน้ำนั้นเราก็ต้องปิดฝา เก็บขยะแหล่งเพาะพันธุ์ไปเจ้าพวกยุงทั้งหลายก็จะได้ไม่กล้า ธงสะบัดบ้านปลอดยุงลายวอนท่านทั้งหลายอย่าได้เฉยชา ยุงลายเป็นพาหะนำเชื้อโรคไข้เลือดออกก็จะติดตามมา ขอแรงพี่น้องช่วยๆกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงจะไม่มาหา มาป้องกันกันไว้ดีกว่าแก้จะไม่ตายแน่ๆเพราะไม่มียุงมา ยุงลายยุงร้ายยุงลายยุงลายยุงร้ายยุงลายมีโอกาสตายถ้าเป็นไข้เลือดออกถ้ายุงมันกัดร้ายชะมัดพอบอกโรคไข้เลือดออกมันอันตรายอันตราย
วันนี้เราจะมาแนะนำในเรื่องของการกำจัดลูกน้ำยุงลายนะคะ ที่เรานิยมกันก็คือห้าปหนึ่งขอเนาะ ปิดก็คือปิดฝาภาชนะนะคะ อย่างเช่นโอ่งเก็บน้ำเนาะให้เอาฝาปิดให้สนิทไม่ให้ยุงเข้าไปวางไข่นะคะ เปลี่ยนนะคะก็คือการเปลี่ยนน้ำในแจกันนะคะ โดยต้องมีการเปลี่ยนน้ำทุกเจ็ดวันนะคะ ปล่อยก็คือปล่อยปลานะคะ ปลาหางนกยูงหรือปลาที่กินลูกน้ำยุงลายนะคะ ตรงนี้ช่วยกำจัดไม่ให้มีลูกน้ำยุงลายได้ การปรับปรุงนะคะก็คือการปรับปรุงสิ่งแวดล้อมนะคะ การปฏิบัติก็คือปฏิบัติให้เป็นประจำทุกวันสม่ำเสมอทุกสัปดาห์นะคะ ก็หนึ่งขอก็คือการขัดขัดภาชนะค่ะ ตามขอบภาชนะนะคะ จะมีไข่ของยุงไปเกาะอยู่เนาะการขัดขอบภาชนะจะทำให้ยุงอะค่ะไม่ไม่สามารถจะเจริญเติบโตไปเป็นตัวลูกน้ำได้นะคะ
ฝนตกอยากจะบอกไข้เลือดออกจะแพร่กระจายควรคิดขจัดยุงร้ายอย่าให้วางไข่จนเกิดเป็นยุ ป้องกันนะเป็นไข้เลือดออกหนูจะบอกวิธี นอนให้ดีกลางวันก็ต้องนอนกลางมุ้งเด็กเล็กหรือว่าผู้ใหญ่โดนกัดไปรับพิษจากยุงอาการไข้จะขึ้นสูงรีบจูงหาหมอทันใด ฝนตกอยากจะบอกไข้เลือดออกจะแพร่กระจายควรคิดขจัดยุงร้ายอย่าให้วางไข่จนเกิดเป็นยุง ตรวจตรากันให้ถ้วนทีน้ำขังอันนี้สิสำคัญ ดูทุกวันพวกจานถ้วยชามรางไห ปล่อยไว้ประเดี๋ยวจะยุ่งด้วยเจ้ายุงจะเข้าวางไข่จับความให้หมดทุกใบบ้านเมืองสดใสไร้ไข้เลือดออกฝนตกอยากจะบอกไข้เลือดออกจะแพร่กระจายควรคิดขจัดยุงร้ายอย่าให้วางไข่จนเกิดเป็นยุง